สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับรายการ Unboxing แนะนำสินค้าจากเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปครับ วันนี้ผมขอนำเสนอ เครื่องชาร์จแบตเตอรี่แบรนด์โปโลรุ่น CD50R ครับ เครื่องชาร์จแบตเตอรี่แบรนด์โปโลรุ่น CD50R นั้นเหมาะกับอู่รถขนาดเล็ก จุดเด่นของมันก็คือสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ทั้งชนิดแห้งและชนิดเติมน้ำกลั่น ชาร์จกระแสไฟฟ้า 12 โวลต์และ 24 โวลต์ มีระบบป้องกันไฟในกรณีไฟเกินหรือไฟช็อต ที่สำคัญที่สุดก็คือมีการชาร์จแบบ jump start ชาร์จแบบต่อขั้วแบตเตอรี่ และสามารถสตาร์ทรถได้เลยเพื่อให้กำลังกระแสไฟฟ้าคงที่ดังสโลแกนที่ว่าแรงทะลุพิกัดครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการใช้งานนะครับ เริ่มแรกปิดสวิตช์ off ก่อนครับ ต่อขั้วสายไฟให้ถูกต้อง ขั้วบวกเข้ากับขั้วบวก ขั้วลบเข้ากับขั้วลบครับ กดสวิตช์ไปที่ min เป็นการชาร์จแบบปกติ กดสวิตช์ไปที่ boost จะเป็นการชาร์จแบบเร่งด่วนครับ กดสวิตช์ไปที่คนจะเป็นการ jump start ครับ ทำการเปิดสวิตช์เพื่อทำการสตาร์ทครับ ข้อควรปฏิบัตินะครับ การชาร์จแบบปกติต้องใช้ระยะเวลาในการชาร์จ การ jump start จะเป็นการชาร์จเข้าขั้วแบตเตอรี่และสตาร์ทได้เลยครับ ควรเติมน้ำกลั่นให้อยู่ในระดับก่อน แล้วจะหมุนจุกปิดแบตเตอรี่ออกเพื่อระบายความดันที่เกิดขึ้น ควรทำความสะอาดขี้เกลือบริเวณขั้วแบตเตอรี่ออก เพื่อทำให้ไฟไหลสะดวก การบำรุงรักษานะครับ ห้ามชาร์จทิ้งไว้ตลอดทั้งคืน หลังจากใช้งานเสร็จแล้ว ควรเปิดเครื่องทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที เพื่อระบายความร้อน แล้วค่อยปิดเครื่องนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับการ unboxing แนะนำสินค้าจากเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปนะครับ สินค้าข้างหน้าจะเป็นอะไร น่าสนใจแค่ไหน คอยติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาแต่เพียงเท่านี้ พบกันครั้งหน้า สวัสดีครับ